ท่านสาธุชนทั้งหลาย และพระโยคาวจรทั้งหลาย การพูดกันถึงเรื่องปฏิบัติตนเพื่อพระโสดาบัน ที่แล้วกันมานั้นเราพูดกันถึงวิธีเบาๆ และใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้แล้วหรือยัง ถ้าเข้าถึงได้แล้วก็ดี และยังเข้าถึงไม่ได้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าแต่ละอย่างมันก็เป็นความดีด้วยกันหมด จิตของเราเลวก็ดี จิตของเราประเสริฐก็ดี เพราะอะไรจึงว่าดี ถ้ามันดีเหมือนกันหมดเราจะเลือกอะไร เราจะเลือกทางไหนจะเลือกทางเลวหรือว่าเลือกทางทางดี เพราะว่าไอ้ความที่มีจิตเลวมันดีเหมือนกัน ดีที่จะต้องเกิดรับทุกขเวทนาต่อไปอีกนานแสนนาน ขึ้นชื่อว่าความสุขเราจะไม่มีโอกาสได้พบ อย่างนี้เขาเรียกกันว่าเป็นผู้เลิศในความชั่ว อย่างพระเทวทัตก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ทั้งทั้งที่เด่นท่านตายมาแล้วไปสู่อเวจีมหานรกถึง สองพันห้าร้อย ปีเศษ แต่ว่าความดีของเทวทัตก็ยังปรากฏอยู่ คือพวกเราก็ยังมีโอกาสได้รู้ความดีของท่าน ว่าเป็นท่านเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีเลิศประเสริฐอย่างยิ่ง ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นพระประยุรญาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยฐานะเป็นลูกของลุงก็เรียกกันว่าพี่ และก็เป็นพี่ชายของนางพระพิมพาก็ชื่อว่าเป็นพี่พัญญาเดิมของพระพุทธเจ้า แต่แต่ว่าท่านพระเทวทัตก็บำเพ็ญบารมีพิเศษ คิดทำลายองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ด้วยเหตุนานาประการ แต่ว่าองค์สมเด็จพระพิชิตมารก็ทรงดีแสนดี ไม่เคยโกรธในพระเทวทัต และก็ไม่เคยคิดจะทำลายต่อสู้พระเทวทัต ปล่อยให้พระเทวทัตปฏิบัติไปตามอัธยาศัย เมื่อต่างคนต่างตายคือพระเทวทัตตายพระพุทธเจ้านิพพาน พระเทวทัตผู้มีบุญใหญ่ก็ลงไปเวจีมหานรกจัดว่าเป็นนรกที่ขุมที่สำคัญที่สุด อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นยอดของความดี ไหนๆจะตกนรกแล้วมันก็ตกยอดให้ตกยอดของนรกนั่นแหละเป็นการดี พระองค์สมเด็จพระจินสีผู้มีจิตบริสุทธิ์ ได้รับผลของความดีก็ยอดของความดีคือพระนิพพาน เป็นอันว่าไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารขึ้นชื่อว่าความทุกข์นิดหนึ่งย่อมไม่ปรากฏ แต่สำหรับพระเทวทัตนั้นเหมือนกัน เข้าถึงที่สุดของความทุกข์เหมือนกันขึ้นชื่อว่าความสุขนิดหนึ่งย่อมไม่ปรากฏ นี่เป็นอันว่าดีสองประการนี้บรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลาย หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านชอบทางไหน ถ้าชอบสายของพระเทวทัตก็จงทำใจของตนเป็นคนใจด้าน ไม่มีความละอายในความชั่วทั้งห้าประการยอมละเมิดศีลห้าเป็นปกติ อย่างนี้ท่านก็จะเข้าถึงความดีเช่นเดียวกับพระเทวทัต ความจริงอาตมามีหน้าที่โมทนาเท่านั้น ไม่มีหน้าที่จะช่วยใครให้ไปสวรรค์ให้ไปนรกไปพรหมโลกหรือไปนิพพานได้ เมื่อท่านพอใจในหน้าที่คือปฏิปทาของพระเทวทัตอาตมาก็โมทนาด้วย และก็จะช่วยส่งให้หนักขึ้นหมายความจะเพิ่มพูนบารมีให้มาก ท่านเกรงว่าท่านจะมีบารมีไม่เทียมเท่าพระเทวทัต ก็จงพยายามคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค กล่าวว่าพระพุทธเจ้าเทศนี่ไม่เป็นความจริง หรือว่าช่วยกันบิดเบือนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปในรูปต่างๆที่ไม่ตรงกับพุทธพจน์บทพระบาลี เช่นองค์สมเด็จพระจินสีบอกว่าเกิดมาแล้วจงอย่าเมาในลาภยศสรรเสริญสุข ท่านก็จงคิดเสียว่าที่พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ไม่สมควร เราต้องเป็นคนมีลาภสิ มันจึงจะถึงความสุขของชีวิต เราต้องเป็นคนมียศ มันถึงจะมีอำนาจวาสนาบารมีมาก เราต้องมีแต่คนสรรเสริญไม่มีคนนินทา มันถึงจะเด่นในวงการที่เรามีอยู่ เราต้องมีกามสุขแวดล้อม มีเมียมีผัว ตามกฎหมายตามประเพณี แล้วก็มีผัวมีเมียเล็กๆเก็บเก็บไปบ้าง อย่างนี้ชื่อว่าเป็นปฏิปทาชั้นดีของพระเทวทัต โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับฆราวาสอาตมาไม่สนใจ เพราะการมีลาภเป็นหน้าที่ของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่จงมีลาภในด้านบริสุทธิ์ได้มาด้วยสัมมาอาชีวะอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ติ ถ้าปฏิบัติตามแบบนี้เป็นการปฏิบัติตามแนวขององค์สมเด็จพระสินชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่กับพระเทวทัต ถ้าอยากจะอยู่กับพระเทวทัตบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสต้องโกงให้เขาให้หนักๆสักหน่อย ถ้ามีโอกาสเพียงใดทำได้เพียงนั้นทำเลย อย่างนี้อาตมาสนับสนุน จะได้มีทุนเพียงพอกับพระเทวทัต แต่สำหรับนักปฏิบัติที่เป็นพระเป็นเณร ทำอย่างนั้นไม่ได้ ลาภสักการะที่เกิดมากับเราในฐานะที่เขาให้มาในความเป็นพระ ต้องใช้เฉพาะในฐานะที่สมควรกับสมณะบริโภค แล้วก็จงอย่าโกหกชาวบ้านต่อหน้าชาวบ้านทำตนเป็นคนไม่รับเงินไม่รับทอง แต่ว่าภายหลังชาวบ้านเมื่อชาวบ้านหันหลังให้กลายเป็นคนมีทรัพย์มากฝากธนาคารเป็นแสนเป็นล้าน อย่างนี้เป็นปฏิปทาของพระเทวทัต ตามใจ ไปได้สบายถ้าพระปฏิบัติอย่างเขาบ้านชาวบ้านสะสมทรัพย์สินอย่างชาวบ้านไปอย่างพระเทวทัตแน่ จะมียศชั้นไหนก็ไม่สามารถจะห้ามปรามกรรมที่ลงอเวจีมหานรกได้เพราะว่าใจไม่เป็นพระ ตั้งอยู่ในฐานะแห่งการหลอกลวงชาวบ้าน ไป เชิญไปตามสบายอาตมาสนับสนุน ตอนนี้ชาวบ้านมียศ ควรมี เพราะว่ายศสร้างความดีให้ได้มาซึ่งเงินทอง สร้างฐานะให้เกิดขึ้น เพราะว่าชาวบ้านต้องเลี้ยงตัวแต่จงอย่าเมาในยศคิดไว้เสมอว่ายศมีอุปมาเหมือนกับหัวโขน แล้วก็ไม่ใช่หัวโขนธรรมดามันเป็นหัวโขนเน่าๆที่สวมเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็นมาก ทำหน้าให้อบหายใจไม่เคยออก แต่ได้ว่าเราก็ต้องประคับประคองมันไว้เพื่อความอยู่เป็นสุข แต่จงอย่าเมาในหัวโขนนั้นจงคิดว่าหัวโขนที่เขาครอบให้เราได้เขาก็ถอดได้เหมือนกัน ในเมื่อยศมีขึ้นก็อย่าเมาในยศอย่าคิดว่าเราเป็นผู้วิเศษเด่นกว่าบุคคลใด จงคิดว่าเรามียศกับคนที่ไม่มียศก็แก่เจ็บตายเหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะไปอย่างพระเทวทัต ก็จงคิดว่าเมื่อเราได้ยศมาแล้วเรามีทีท่าลีลาเสมอด้วยเทวดา เราเป็นเจ้าคนนายคน เราเป็นผู้เด่นเราจะไม่มีฐานะต่ำบาปกรรมจะไม่ผลคิดเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ก็ไปอยู่กับเทวทัตได้สบาย อันนี้ข้อหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงอย่าเมาในสรรเสริญ ความดีและความชั่วที่เราจะพึงมีไม่ใช่อยู่ที่ปากของชาวบ้าน ถ้าเราชั่วชาวบ้านสรรเสริญว่าดีปานใดให้พูดไปจนขาดใจเราก็ดีไม่ได้ ถ้าเราดีเสร็จแล้วใครเขาจะติเราว่าเราว่าชั่วก็ช่างเขาเราก็ชั่วไม่ได้เหมือนกัน ปากของชาวบ้านไม่ใช่ปากประกาศสิทธิ์ ความดีและความชั่วมันอยู่ที่เราปฏิบัติ ในบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติตามแนวของพระพุทธเจ้าจงอย่าหลงในคำสรรเสริญเยินยอ แล้วก็จงอย่าหวั่นไหวในคำนินทาว่าร้าย เราพิจารณาใจของเราเองเรารู้ว่าเราดีหรือเราชั่ว ความดีหรือความชั่วไม่ต้องไปโอ้อวดให้ชาวบ้านฟัง เราดีแล้วก็ดีเอง เราชั่วเราก็ชั่วเอง ถ้าหากว่าปากของชาวบ้านมาแก้ความดีแก้ความชั่วของเราได้เราก็สบาย ถ้าเราทำความชั่วไว้แล้วแล้วก็ไปจ้างให้ชาวบ้านเขาพูดให้ดี ให้เขาสรรเสริญเราร้อยบาทเขาไม่รับเราก็ให้พันบาท พันบาทไม่รับเราก็ให้หมื่นบาทให้แสนบาทให้ล้านบาทให้ร้อยล้านพันล้านประเดี๋ยวเขาก็สรรเสริญเรา แต่ความจริงถ้าทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราไปซื้อความชั่วเข้ามาอีก มันแก้ไขกันไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเราพอใจในคำสรรเสริญหวั่นไหวในคำนินทาเราก็เป็นเหล่ากอของพระเทวทัต ให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นฆราวาสอย่างพอเบาๆถ้าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเณรเป็นเถรในพระพุทธศาสนา ถ้าพอใจในยศพอใจในคำสรรเสริญเป็นอันว่าท่านไปอยู่กับเทวทัตได้แบบสบาย เพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าพระพระเณรที่ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์จะเลวเสมอไป รับมาแล้วไม่เมาเป็นพระอริยเจ้าตั้งเยอะ แล้วก็มีมากรายที่รับยศแล้วมาเมาลงอเวจีกันตั้งเยอะท่านที่มียศใหญ่สูงสุด ที่เขาแต่งตั้งกันเห็นเดินลงนรกกันเป็นแถว ใครบ้างห้ามถามถามก็ไม่ตอบ ถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปดูที่อเวจีมหานรกพระพุทธเจ้าไม่ได้ปิดบังความรู้อันนี้ไว้ ใครทำได้ใครเห็นเองเป็นปัจจตังรู้ได้เฉพาะตัว จะได้เป็นเหตุพิสูจน์ของความชั่วเรื่องกามสุขก็เหมือนกัน ชาวบ้านพอใจในกามเฉพาะคู่ตัวผัวเมียไม่มีโทษ แต่ว่าอยากจะไปอยู่กับเทวทัตก็จงมีอีหนูไอ้หนูไว้ลับๆไว้ก่อนแล้วกัน อย่างนี้พอตายไปท่านนั้นหลายมีวาสนาบารมีอยู่กับเทวทัตได้ สำหรับพระสงฆ์ที่บรรษาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตร ถ้ามีอีหนูไอ้หนูไว้ในใจ แม้แต่เพียงยังไม่อยู่เป็นคู่ครอง ก็แสดงว่าท่านคัดค้านคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้แล้วไปอยู่กับเทวทัตสบาย นี่ความจริงอาตมาถือสายกลางสนับสนุนทุกอย่าง ท่านจะไปทางไหนก็ตามใจ แต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเรามาคุยกันเรื่องพระนิพพาน นี่เราจะพูดกันเรื่องของพระโสดาบันก็เลือกเอาแต่เฉพาะฝ่ายดี ที่องค์สมเด็จพระจินสีทรงสรรเสริญ ว่าจุดนี้เป็นจุดดีของพระพุทธศาสนา จุดดีตามที่กล่าวมาเป็นจุดเบาๆท่านเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้หรือยัง ความจริงพระโสดาบันเป็นหญ้าปากคอก ไม่มีอะไรหนักสักนิด ถ้าเรามีจิตเป็นมนุษย์ธรรมดาเพียงเท่านั้น เราก็ถึงความเป็นพระโสดาบันได้ มันยากไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่ามีอะไรยากบ้าง ยังยากอยู่หรือเปล่า แต่เห็นว่ายังยากวันหน้าจะแก้ให้หาจุดเด่นคือหาจุดที่ประจำใจว่ามันยากตรงไหนมาแก้กัน วันนี้สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน มีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์อย่างแท้จริง คำว่าพระสงฆ์ที่จะควรเคารพนี้ก็ควรจะเป็นพระอริยสงฆ์ หรือว่าพระโยคาวจรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ไปนั่งไหว้พระที่มียศ ไม่ใช่ไปนั่งไหว้พระที่มีเล่ห์เหลี่ยมด้วยมายานั่งหลับตาโกหกชาวบ้าน แต่ก็อย่าลืมนะ พระที่มียศจงอย่าประนามว่าท่านเลว ดูจริยาเป็นสำคัญถ้าองค์ไหนเมาในยศ ไปมียศชั้นนี้แล้วก็มีความยินดี พอก็เลื่อนยศให้ใหม่ก็ดีใจดีไม่ดีรับพับชั้นธรรมพิเศษที่เขาเรียกกันว่าชั้นพรหม แล้วก็อวดกับชาวบ้านว่านี่อีกชั้นเดียวแล้วนะฉันจะเป็นสมเด็จ พอเป็นสมเด็จแล้วก็บอกว่านี่อีกชั้นเดียวนะฉันจะได้เป็นสมเด็จพระสังฆราช ถ้าอย่างนี้แล้วก็บรรดาท่านพุทธบริษัท ไหว้ไว้ให้มากๆเถอะไปอเวจีด้วยกันทั้งคู่ ท่านบุคคลผู้ไหว้และบุคคลผู้รับไหว้ เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของท่านไม่ใช่พระ นี่ไปดูพระที่มียศบางท่าน มียศถาบรรดาศักดิ์แต่ว่าจริยาวัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับยศเลย มีอารมณ์เฉยๆในยศมีความมุ่งหวังปฏิบัติในด้านด้านของความดี นี่พระที่ทรงคุณธรรมแบบนี้ในสมัยปัจจุบันก็มีมาก ท่านประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆพระอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเข้าไปไหว้ ไหว้ข้างนอกไหว้ข้างในไหว้ไกลไหว้ใกล้ท่านจะอยู่ที่ไหนก็ช่างนึกถึงท่านเมื่อไรจิตเป็นกุศลเมื่อนั้น ความดีอารมณ์ของพระนิพพานจะเข้าถึงใจท่าน นี่มาพูดไปพูดมาย่องว่ากล่าวถึงอารมณ์ของพระนิพพาน ที่พูดอย่างนี้ก็เข้าใจว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่ฟังมาแล้วบางทีเป็นพระโสดาบันมานานแล้ว เพราะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าเป็นหญ้าป่าคอกเป็นของง่ายๆมันเป็นกล้วยปอกหรือว่ากล้วยตาก ที่เขาผสมเชื้อน้ำผึ้งดีแล้ว มีรสอร่อย แก้ห่อมาเมื่อไรกินได้ทันที รสก็หวานสดชื่นดีน่าบริโภค นี่ก็สภาวะของพระโสดาบันไม่ต่างอะไรกับกล้วยตากแช่น้ำผึ้ง น่ากิน แล้วก็กินง่าย หวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะอิ่มหมีพีมันแล้ว ต่อไปก็จะขอนำอภธรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ที่พระโสดาบันจะต้องยึดเป็นอารมณ์ เคยยึดมาก่อนตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ พอปฏิบัติมาแล้วก็เริ่มยึดเข้าไว้เลย จับใจเข้าไว้นั่นได้แก่อะไร คือการตั้งเข็มจุดหมายปลายทางเข้าไว้ ก็ได้แก่พระนิพพาน คำว่าพระนิพพานนี้องค์สมเด็จพระจินสีเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐาน แปลว่าการนึกถึงคุณของพระนิพพานเป็นอารมณ์ ตอนนี้ยากไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าจิตใจของท่านยังบาปอยู่ก็รู้สึกว่ายาก ถ้าจิตใจของท่านเป็นกุศลก็จะรู้สึกว่าง่าย ตามใจท่านพุทธบริษัท การที่ตั้งตนเพื่อจะไปพระนิพพานนี้เรายังไม่ก้าวเข้าสู่พระนิพพาน เป็นแต่เพียงว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไปพระนิพพาน ตั้งเข็มเข้าไว้ว่าจุดหมายปลายทางของเราจะต้องเข้าถึงพระนิพพานแน่นอน แต่ว่าการเดินเข้าไปสู่พระนิพพานเราต้องมีสถานีเป็นที่พัก พักตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัท พักตรงที่พระโสดาบัน ถ้าเรายังเดินเข้าถึงพระโสดาบันนี่เรายังไม่พัก มันจะเหน็ดเหนื่อยปานใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมพัก แต่ก็จงอย่าลืมนะบรรดาท่านพุทธบริษัท การปฏิบัติที่ได้ผลดีจงคิดว่าเราปฏิบัติที่ใจ จงอย่าไปทรมานกายจะต้องนั่งให้ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง อย่าคิดอย่างนั้นถ้าการนั่งมันทรมานใจก็คลายเสียเป็นนอนก็ได้ ยืนก็ได้เดินก็ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ไหวแล้วก็นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบเมื่อยทนไม่ไหวแล้วก็นั่งเหยียดขา นั่งบนเก้าอี้ จะทำยังไงก็ได้แต่ว่าคุมใจให้มันดี อย่าลืมว่าเราจะไปสวรรค์เราจะไปนิพพานไปพรหมไปนรก เราเอาใจไปเราไม่ได้เอากายไป อย่าเอากายเข้าไปหลอกลวงใจ คือว่านี่เรานั่งในสองชั่วโมงสามชั่วโมงตามใจนึก เราดีแล้ว การกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วไม่ทรงสรรเสริญ เพราะว่าเป็นอัตตกิลมถานุโยค เป็นการทรมานตนซึ่งองค์สมเด็จพระสุตพลทรงเทศเป็นการแรกในพระพุทธศาสนา สอนปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้า และส่วนสุดอีกอย่างหนึ่งก็คือกามสุขัลลิกานุโยค เวลานั่งอย่าใคร่ครวญถึงกามารมณ์ เวลาก่อนจะทำจะสมาธิหรือจะเริญวิปัสสนาญาณ จงอย่ามีความอยากว่าเราอยากจะถึงนั่นอยากจะถึงนี่ ไอ้คำว่าอยากนี่เป็นกามความใคร่ เป็นปัจจัยให้เสื่อมคือตัณหา จงตั้งใจไว้ว่าเราต้องการจิตสงบให้มีอารมณ์จบอยู่โดยเฉพาะเท่านั้น ว่าเราจะหยุดอยู่ในตอนใดตอนหนึ่ง มาตอนนี้เวลาใกล้จะหมด อยากจะนำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสุคตด้านปลายทางเข้าไว้ ว่านี่เราตั้งใจเฉพาะพระนิพพาน ให้ทานแก่สัตว์ก็นึกว่าเราทำเพื่อพระนิพพาน ให้ทานกับคนเราก็ทำเพื่อพระนิพพาน ถวายทานกับพระเราก็นึกไว้ว่าเพื่อพระนิพพาน เรารักษาศีลเราก็ชื่อว่าเราทำเพื่อพระนิพพาน เรามีความเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามรายการเราหวังพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตใจของคนที่เข้าถึงพระนิพพานเป็นยังไงเตือนใจมันเข้าไว้ ว่าคนที่เขาจะเข้าถึงพระนิพพานได้เขาไม่หลงในความรัก เขาเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสรสสัมผัส ไม่มีสภาวะแน่นอนไม่เป็นแดนของความสุข ความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความรักเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจความรักเป็นปัจจัยให้เกิดอันตราย เพราะอะไรเพราะว่าการที่เรารักใครเท่าไรก็ตาม ถ้าบุคคลผู้นั้นมีความทุกข์ เมื่อพลัดพรากจากเราไปเราก็เศร้าใจเสียใจมีความทุกข์ แต่คนที่ไม่เราไม่รักเขาจะเป็นยังไงสักกี่ร้อยกี่พันกี่แสนกี่ล้านคนเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงไม่กระทบใจสักนิด นี่จิตของเราที่จะมีความทุกข์ก็เพราะอาศัยความรักเป็นปัจจัย และความรักก็เป็นอันตรายคนที่เรารักของที่เรารัก ถ้าใครมาล่วงเกินเราต้องอาจจะต้องต่อสู้เพื่อเป็นการป้องกัน เป็นเหตุให้เราเกิดอันตรายได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงกล่าวว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานต้องคลายความรัก และในเมื่อคลายได้แล้วในที่สุดก็ปล่อยความรัก แต่ความรักในที่นี้หมายเอาเฉพาะกามารมณ์เท่านั้น ไม่ใช่ความรักด้วยอำนาจของเมตตา ตอนนี้เรามาว่ากันไปอีกทีหนึ่งความโลภก็เหมือนกันความรวย เป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราต้องการพระนิพพานเราไม่หวังรวย แต่ว่าชีวิตมันต้องกินต้องใช้เราก็ต้องหา แต่ถ้าว่าเราจะไม่เมาในลาภสักการะ คิดถึงว่ามันมีร่างกายเราจำเป็นจะต้องกินต้องใช้เราก็หามา เมื่อเราตายแล้วเมื่อไหร่ช่างมัน ร่างกายยังเอาไปไม่ได้ทรัพย์ทั้งหลายจะมีประโยชน์อะไรสำหรับเราเมื่อตาย เรียกว่าเราไม่เมาในความรวย แต่ก็ต้องรวยด้วยอำนาจความซื่อสัตย์สุจริต นี่ความโกรธความพยาบาทมันเป็นโทษ เราจะไปพระนิพพานถ้าเราติดอยู่ในความโกรธความพยาบาทหรือความรักความโลภโลภมันก็ถ่วงเขาไว้ เราเลิกโกรธเขาซะดีกว่า โกรธทำไม เมื่อโกรธแล้วก็อยากจะฆ่าเขา อยากจะทำร้ายเขา อยากให้เขาได้รับทุกข์ทรมานจากการกระทำของเรา ให้ความคิดอย่างนี้มาเป็นความคิดของคนโง่ ถ้าเราไปทำเขาเข้าเขาก็จะทำบ้าง เราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็จะตีเรา เราจะไปฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเรา มันไม่ใช่เป็นเหตุของความสุขมันเป็นเหตุของความทุกข์ ตอนนี้เหตุของความสุขเป็นยังไง เราเลิกโกรธเลิกพยาบาท ใครที่ทำให้เราไม่ชอบใจไม่ต้องวิตกเราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ คนใดที่คิดว่าทุสร้ายเราเราบันดาลด้วยอำนาจของความดี ให้คนผู้นี้มีแต่ความเร่าร้อน ที่พูดว่าบันดาลเนี่ยความจริงไม่ต้องบันดาล คำว่าบันดาลในที่นี้ก็อยู่เฉยๆใช้ศัพท์ว่า